ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเลิกงานแล้วค่ะทุกคนเลิกงานแล้วก็มาทำงานต่อนะคะ วันนี้ก็เลิกไวนิดนึง เพราะว่าลูกสาวเลิกไวแล้วก็ได้งานนิดนึงนะคะ ก็การทำธุรกิจส่วนตัวหรืองานเสริมนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือวินัยแล้วก็ความสม่ำเสมอนะคะเพื่อนๆที่เห็นเราทำทุกวันเนี่ยเราก็อยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนะคะ ใครที่ทำงานเสริมนะคะ มีงานหลักทำงานเสริมเนี่ย ก็ก็ต้องมีวินัยในตัวเองนะคะ ทำไมถึงมีของเต็มร้านขายได้ตลอดนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราทำเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะขายได้วันไหนนะคะ มันไม่ได้เหมือนกับข้าว หรือเหมือนขนมหวานที่ต้องขายแล้วต้องมีคนกินทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ ดอกไม้พวงหรีดนี่คือไม่รู้ว่าจะมีใครตายมีการสูญเสียกันวันไหนนะคะ หรือจะมีร้านใหญ่ที่มาซื้อพวงหรีดในราคาส่งเราเมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบเตรียมความพร้อมไว้ตลอดนะคะ ก็ทุกๆวันนะคะ เราก็จะใช้เวลาที่พอจะว่างนะคะ ให้เป็นประโยชน์เนาะจริงแล้วก็การจัดระเบียบเวลาของตัวเองอ่ะตอนนี้ก็คือคือยังยังไม่ค่อยได้ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ยังแบบว่าทำงานจริงจังได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ นอกนั้นก็ไร้สาระจริงๆนะคะ ทุกคนมีเวลาเหมือนกัน แต่ก็ยังเผลอตัวเองไปไถฟีด Facebook ฟีด TikTok โน่นนั่นนี่นะคะ แต่แต่ก็ทุกคนก็เป็นเหมือนกันนะคะ ไม่มีไม่มีใครผิดหรอกเนาะ บางครั้งเราก็แบบไปหาดูอะไรที่มันตลกสนุกสนานดูบ้างผ่อนคลายอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็บางครั้งก็เผลอไปเล่นกับแมวบ้างนะคะ เผลอไปเที่ยวบ้าง ดูธรรมชาติบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจะให้ตัวเองไม่ได้ตึงมากเกินไปนะคะ แต่ก็ไม่ได้ใช้เวลาไปกับสิ่งนั้นทั้งหมดนะคะ เราก็ยังมีงานที่ต้องทำ มีทำงานทุกวันก็เพราะเพราะเงินนี่แหละทุกคน แล้วก็ต้องหาเงินต้องเอ่อใช้ชีวิตประจำวันไม่ว่าใครเนาะ มันมีความจำเป็นจริงๆ เนี่ยวันนี้ก็นี่เลย เย็นนี้ได้สามพวงจนมืดแล้วค่ะ สีเหลือง สีดำ แล้วก็มีสีน้ำตาลนะคะ อย่างน้อยเรารวมไว้เช้าได้สักพวงสองพวง เย็นได้สามพวงอย่างเงี้ย วันละสี่ห้าพวงก็ทยอยขายได้นะคะ จะได้ไม่เหนื่อย สำหรับวันนี้นะคะก็ประมาณนี้ค่ะ เย็นนี้เดี๋ยวจะต้องหาเวลาไปเตรียมตัว ทำกับข้าวทานข้าวนะคะ นี่บางถุงก็จะเหลือสี่ห้าดอกนะคะ พอดีเราลืมเอาไมค์ใส่มันก็เลยเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เราก็เลยจะมาพากย์เสียงใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่ามัวแต่พากย์บางครั้งก็มีคนมาทักทายอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็โอเคนะคะ